โอ้ยไฟช็อต
อะไรวะ
เสียงไฟช็อตอะ
เฮ้ย
ประตู
โย
อ๋อมันดึงหูกูโอ้
โอเค
เอาแล้วมีคนเปิดไฟ
แล้วก็ปิดไฟ
แล้วก็ปิดไฟ <laughs>
เปิด
แล้วก็เปิดแล้วมึงจะเปิดปิดเล่นน้ำเหี้ยอะไรแต่
มันรอ jump scare มันเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ กูว่าใช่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 ดึงตาดึงตา
เหี้ย
เร็ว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 ไปที่เด็กกูเร็ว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 
อย่าเลยเถอะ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 แล้วก็จะมาตรงหน้า
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวต่อไปมันจะมาข้างหน้าเออมันจะมาข้างหน้าเออรู้
มันเปลี่ยนแล้ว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 
สเต็ป
อุ๊บ
รู้สเต็ปรู้สเต็ปรู้สเต็ป
อุ๊บ อู้อู้อู้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อันนี้หมาเนี่ยเอ้ย โอ
เลยเถอะเลยเถอะเลยเถ้อะเลยเถอะอย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะ อย่าตลกอย่าตลกกับพี่น้อง
เอาแสงอุตสาเอ้า
เฮ้ย โอ้ อะไรอะ
ห้องพ่อมึง
เดี๋ยวใส่หน้ากากนกฮูก
มาเป็นใครกัน
เชี่ยแล้ววะ
เอ้า
โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนอะ
ไอ้กล้องมึงใส่หน้ากาก
และกูเป็นใครเอ้า
อุ้ย เออเลอร์
เอ้า welcome
อะไรอ่ะ
welcome อะไรอะ ปีแล้วมึงเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
มึงก็เป็น ผู้หญิงโอ้ย
The fuck
โอ้ยกล้องเทียนเก็บเทียนโอ
โอ้
้ โอ้เก็บโอ้สว่างมาก
เก็บเทียนได้แล้ว
โอ้ very good ค่อนข้างสว่างในรอบตัวเรานะ
เชี่ย เอ้ย
ปับปับ ไอ้กล้องมึงเดินดีๆดิเฮีย
อย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะ ไม่ตลกไม่ตลก
เปิดตู้ไม่ได้
อุ้ย ไม่อยากไปทางนั้นเลย
อะไร อ๋อนึกมึงเจอ
ไป เจอแน่อันเนี้ย
ไม่เจอไม่เจอ
อยู่ก็โจ่งพึ่งมาพึ่ง
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่มีอะไรจะหลอกไงไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไรที่ตีน เอ้ากูเก็บอะไรมาคี
เก็บอะไรมา
ขึ้นสนิม
โอเค
มึงมีไหม
ไม่มี
อ่ะเยี่ยม
นี่ไงน่าจะตรงเนี้ย โอเคต้องการ item
มันบอกไอฟี่เบียร์ประกอบอะไรก็คือไม่ได้ อะไรไม่รู้
ต้องการ item อ่ะ ไหน item อ่ะ
อุ้ยเทียนมันโยกตามรถด้วย
<laughs> โอเค เดี๋ยวตามด้วย
<laughs> เออโยกตามโยกตาม
ตกใจจัง
เกมสำรวจห้องใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเลย อู้เฉย
ไม่มีอะไรนะ
มาแค่ต้นเกมเหรอ
เฉยๆนะ
นี่นี่นี่
ไอฟี่จะไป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 
เออเท่ดี
โอเคได้กุญแจได้
โอ้ ไม้กางเขนเหรอไม่ใช่ <laughs> มีดไม่บิแทง
โอ้
แทง แทงผี
ไม่
ไปกลับมาละแล้วมันก็จะจำสแกไง
อ้าวมีดไปทำอะไรอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะ
อาจจะฟันหน้าแม่ง
เฮ้ยเก้าอี้ตรงนี้มันหล่นอยู่ปะ
มันโหลดตั้งนานแล้ว
โอ้ แล้วมีระบบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหลอดไฟนี่มันเปิดอยู่วะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีไม่มี
อุ้ยนี่ไงโน้ตอ้าวไม่ใช่
ไปไหนอะมีดตัดไม้ไหม
มีตัดไม้
โอ้ตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่
<laughs>
ฝั่งนี้ไปยัง โอเคไอสัตว์โอเคไอสัตว์โอเคไอสัตว์มันยังไม่ไป
ฮะ
เอ้ยโย ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ย
ถั่วทิ้ง
มันเป็นคนยืนอยู่นะ
มึงเห็นไหม ไปดูดิ
เออกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไปกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไปอ่ะ
เราต้องไปปลอบเขา เฮ้ยมึงมีมีดไงมึงมีมีดไงเออกูว่าได้ใช้ว่ะไอ้กล้องไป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 
เฮีย ไม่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  อะไรอะ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนไปไป ไม่ใช่คนต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียตรงเสียงมึงอ่ะ
จุก
โอ้
จุก เฮีย
อ๋อต้องเอามีดตัดป่ะตัดรากไม้อ่ะเออ
เอาดิ
ยังไงโอ้
นี่ไงนี่ไง
เอา
ฉับเดียว
ดังฉึกเลย โอ้
โอเค ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
<laughs>
โถ
ตัวอะไรดำๆไม่รู้นะ
โอเค
ไหนโอ้
เออ
เฮ้ยกล้องซาก
โอเคนี่ item นี่ item แล้วก็ตัดหัวตัดหัวอ้าวแล้วกูได้กุญแจมาจากไหน โอเค unlock
เออ
เปิด
ใช่เหรอ
กุญแจ ไป บอกกุญแจกล่อง
อ๋อกล่องในนี้ไง
ไหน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  โอเค
นี่ไง เปิดหีบสมบัติเลยโอ้
ปึ๊บ แล้วได้กุญแจว้า
กุญแจ
เฮ้ย
<laughs> เปิดกุญแจหากุญแจโอเค
เหี้ยเอ้ย
แล้วก็ห้องนั้นแหละ
เอา
เออแล้วกุญแจอีกทีนึง
โย ขึ้นไปข้างบน
โอ้ ขึ้นแบบ teleport
โอ้กุญแจโรงพยาบาลโอ้ มึงมาที่สุดได้ก็แค่นี้ใช่ไหมโอ้ยที่นั่นก็เหมือนกัน โย
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไม่มีไม่มี เอ๊ะทำไมมันแดงๆอ่ะ
เอ๊ ไม่ได้
ว้าว
ฮัลโหลวูเดน
ฮัลโหล ใครน่ะ โอเค มันดูไม่ค่อย friendly เล้ย
โอ โอ้
อะไรอ่ะ เออเคาะไปเคาะไป เชี่ยอะไรวะ เดี๋ยว
มันอยู่ตรงนี้
ไหน
ฝั่งนู้นของกำแพง
น่าใช่
อุ้ยมึงทำอะไรอะ
เดินไปดู บิ ไหนมันอะ
เสียงเหมือนตัว ในห้องนี้ปะ
<laughs> คุยก็กำแพงไอ้ผีโง่
อุ้ย อะไรอะ
มาคุยกับเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเป็นหน้ากะโหลก
โอ้ โหเฮ้ย
อะไร
จำสแกก็จำสแกเฮ้ยนี่ไงมีดอ่ะ แล้วมึงทิ้งมีดไปไหนเนี่ย หัวเราะอะไรมึงยังโง่ติดกับกำแพงอยู่เลยโง่
<laughs> เดี๋ยว อุ้ยห้องนี้ไฟแดง รอมึงดีกว่า
มันแดงทุกที่อ่ะ
ใช่เหรอไม่เอาที่แล้วเหรอ
นี่ไง โอ้ไม้กางเขน <laughs> โอเค
จีเซ
กูบวกเลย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 เอ้ามีจี้สองอัน
โอ้ไม่กูว่างเลยอะ
กลับมาดิไอ้เหี้ย
อะไร <laughs>
โคกระดูก มาดิ
โอ้
ร้อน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 
โอ้ ไอ้ต้อง
อันที่สอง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 ไอ้กวกโอ้
โอ้ โอ้โอ้
อุ้ย อุ้ย มันเข้าห้องได้ไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นมันคงไม่เข้าไปติดกำแพงหรอกไอ้โง่
ว่างั้นนะ
ออกมาเนี่ย
มันอยู่ไหนอะ
มันบั๊กอยู่เนี่ย
อ้าว
อืด
รอแม่ง อันนี้จะอันสุดท้าย
3 วันแล้วนะ
ใช่หมดละ
หัวร้อนเดี๋ยวมึงก็โดนนี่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  โง่
โอ้
ตาย เดี๋ยว
ทำไมเสียงมันอยู่ตรงนู้น
นั่นดิ ไอ้เฮ็ดเค
มันเข้าห้องได้ไหมวะ ให้แม่งมา
แม่งบักอีกอะวิวแชร์ก็หลบหน่อยก็ได้บ้าง
<laughs>
โอ้ไถอย่างเดียวเลย บิมันเข้า โอ้
โว้ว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 
นี่ไง
ให้มันเข้ามา
นี่ไงก็ให้มันเข้าไป
มึงลองไปดูดิมึงลองไปดูดิมันบั๊กแล้วมันบั๊กแล้ว
โอเคบัก อ่ะ เฮ้ย หัวเราะตัวเองเหรอ
เฮ้ยมันวาร์ป
เฮ้ย
มันวาร์ปไอ้กล้อง
เชี่ยมันวาร์ปมาข้างหน้าเนี่ย
มันไม่ให้เราไปมันไม่ให้เราไป
ควายเอ้ย โกงเกิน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  ฮ่า
เข้าห้อง
ฮ่า
<laughs>
เฮีย เฮีย
ขึ้นนี่ไม่ได้แน่นอน ดูทรง อ่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ไม่ให้ขึ้นน่ะเข้ามาไม่ได้ด้วยอ้าวเราไปล่อให้มันเข้ามาทำไมวะ
มันตามใครมันตามกูเหรอ
น่าใช่ เฮ้ย
โว้วโว้วโว้วไอ้กล้องเดินไปดิเดินไปได้ไหม ไอ้กล้อง อ้า
อ้ากูโดนด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่กูไม่โดนกูไม่โดน ไม่ปิดประตูให้มึงด้วยกูว่าอยู่ในห้องนั้นไปนี่ไงเกิดใหม่จริงด้วย อ่ะ
อ้าวเยี่ยม
อันที่สี่มันยังไม่ตายแหละ อันนี้น่าจะอันสุดท้ายฮัลโหล
โอเค ไอ้กวากเหยียบแม่ง
<sighs> ตายซะไอ้เหี้ย ร้อนดิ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 
โอ้ยกล้องเปิดได้แล้วนี่
โอเคน่าจะเปิดได้แล้วล่ะ